สวัสดีค่ะ นู๋ไอฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่สาขาพระประแดงนะคะ เจอกับน้องไออีกแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไอก็จะรีวิวรถที่ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมพร้อมส่งมอบให้กับคุณลูกค้าอีกเช่นเคยค่ะ ก่อนปีใหม่แบบนี้นะคะ น้องไอก็ส่งรถรัวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคใต้นะคะ ซึ่งเดือนนี้ส่งกันเยอะมากๆเลยนะคะ คันด้านหลังของน้องไอคันนี้ค่ะ เป็นรุ่นที่เราขายดีที่สุดอีกแล้วค่ะ Ranger Cab XL+ Sport นั่นเองค่ะ เป็นสีดำแต่งดุๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องไอพาไปชมกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปชมกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการลงคลิปในครั้งต่อๆไปของน้องไอนะคะ กดกันแล้วก็ตามกันมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากด้านบนเลยค่ะ ที่เราเห็นกันเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง น่าจะคุ้นตากันแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าเลือกติดตั้งกันเยอะมากๆเลยนะคะทำเป็น two-tone 2สีค่ะ สีดำเงาตัดกับสีดำด้านของตัวรถนะคะ แล้วก็มีรูปม้าด้านหน้าค่ะ คุณลูกค้าเลือกทำเป็นสีแดงตัดกับสกู๊ปที่เป็นสีดำนะคะ ลงตัวสุดๆไปเลยค่ะ ตัวสกู๊ปทรงฟิตนะคะ จะมาเต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ เท่มากเลยสกู๊ปทรงนี้เลือกติดตั้งกันเยอะมากๆเลยค่ะสำหรับ FORD ด้านหน้านะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด F150 ค่ะ มาพร้อมกับตัวไฟยาวแบบนี้เป็นไฟ LED สีขาวนะคะ Ford ตัวหนังสือ Ford เราทำเป็นสีดำค่ะ ตัดขอบเป็นสีแดงนะคะ ลงตัวมากๆเลยนะคะ ตัวสีแดงเนี่ยก็จะเข้าชุดกับตัวที่เป็นมาด้านบนของสกู๊ปนะคะสำหรับกันชนด้านหน้าค่ะเป็นสีดำนะคะ เพิ่มลูกเล่นเป็นกันแคร้งด้านล่างเป็นสีโครเมียมหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองค่ะ ไฟตัดหมอกเราติดตั้งอัปเกรดให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยนะคะ XL+ เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แต่คันนี้เราก็ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าไปเลยไฟ LED ด้านข้างที่เป็นรูปตัว C นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชุด F150 อยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเท่ๆแบบนี้ค่ะ เป็นไฟหน้า Mustang นั่นเองนะคะ ตัวไฟหน้า Mustang ก็จะเป็นครีบ3ครีบแบบนี้นะคะ มีไฟ Daylight มาให้ด้วย ไฟ Daylight ก็จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ มีสเต็ปไฟเลี้ยวไฟหรี่อยู่ในตัวเลยนะคะ วงแหวนเป็นแบบวงกลมค่ะ โปรเจคเตอร์ด้านใน ตัวนี้จะเป็นแบบ Red Eye หรือสีแดงนั่นเอง ลงตัวมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำ เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ มาในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะคะ เป็นคิ้วล้อแบบเรียบนั่นเอง ตัวคิ้วล้อตัวนี้ก็จะมากับชุด F150 อยู่แล้วนะคะ เก็บงานซิลิโคนเนียนมากๆเลยนะคะ ตัวซิลิโคนก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวชิ้นงานเลยค่ะ ก็จะเป็นสีดำนั่นเองสำหรับแม็กค่ะ เลือกติดตั้งเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ จะเป็นของลายดอกไม้นั่นเองค่ะ เป็นลายยอดฮิตที่สุดของเราเลยนะคะ ลูกค้าเลือกติดตั้งกันเยอะมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวยาง Monster AT3 ค่ะ ขนาดยางอยู่ที่ 26570 R16 ค่ะ ยางเป็นยาง All Terrain นะคะ On Road Off Road ค่ะ เขาเอาอยู่หมดเลยนะคะสำหรับด้านข้างค่ะ เลือกติดตั้งเป็นสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ Ford Performance ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ไฮไลท์อีกแล้วนะคะ เป็นรูปเสือเท่ๆแบบนี้นะคะ ตัวเสือทำเป็นตาสีฟ้าแล้วก็เขี้ยวสีแดงแบบนี้นะคะ ยังคงคอนเซปต์สีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำช่วยทำให้ตัวรถดูเท่ดูแบบ สวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้เบ้ารองมือเปิดประตูค่ะ ติดตั้งเป็นสีดำด้านนะคะ เข้าเซตกับตัวมือเปิดประตูที่เป็นสีดำด้านสำหรับรุ่น XL Plus นะคะกันสาดน้องไอติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ มาจนถึงช่องแคปเลย ในส่วนของตัวราวหลังคาเลือกติดตั้งเป็นสีดำอีกเช่นกันค่ะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตนะคะ มาพร้อมกับตัว roll bar เหล็กค่ะ เป็นงานของ Outlander อีกแล้วค่ะ งานของ Outlander นะคะ เป็นทรงกลมแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตัวเหล็กป้องกันสนิมด้วย สำหรับด้านท้ายนะคะ มีติดตั้งเป็นครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็ตัวเบ้ารองมือเปิดที่เป็น ฝาท้ายแบบนี้ เบ้ารองมือเปิดฝาท้ายก็จะเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะคะ เข้าเซตมาแบบนี้เลยค่ะ เป็นตัวดาบท้ายเท่ๆด้วย ป้องกันรอยเวลาลูกค้าใช้งานนะคะสำหรับตัวกันชนท้ายค่ะ เป็นงานของ Outlander จับเซตคู่มากับตัว roll bar เลย เป็น Outlander แบบแขนโอบด้านข้างตัวรถของคุณลูกค้านะคะ มีห่วงโอเมก้าสีแดงให้ แล้วก็ไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วย ลงตัวมากๆเลยสำหรับชุดแต่งของคันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พาชมรอบๆคันรถสำหรับคันนี้ที่ตกแต่งแล้วนะคะ เตรียมพร้อมรอส่งมอบให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะ รอรับรถที่บ้านกันได้เลยค่ะค้าต่างจังหวัดหรือในกรุงเทพนะคะ ต้องการอยากได้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ แค่โทรหาน้องไอเลยค่ะ 098-1152665 นะคะ น้องไอจัดโปรเด็ดๆให้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ให้น้องไอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ